ดีแม็กพวกนี้ก็เตรียมแต่งนะใส่สเกิร์ตเรียบร้อยแล้วติดติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยอ่ะแต่งสวยๆนี่เหมือนกันนี่ติดติ๊กเกอร์ใส่สเกิร์ตเหมาสติ๊กเกอร์มาจากร้านพี่พี่พี่ร้านอยู่ไหนครับผมเหมาจากสติ๊กเกอร์จากร้านพี่เขาเลยนะพี่เขามาติดให้ถึงเต็นท์เลยนะของพี่ร้านซื้ออย่างร้านติ๊กเกอร์ มีสติ๊กเกอร์อยู่ บ้านบ่อน้ำอุดรอ่ะสนใจก็ให้สวยไหมครับติ๊กเกอร์พี่เขาติดให้แต่งให้สวยเลยถ้าสนใจไปหาพี่เขาได้อยู่บ้านบ่อน้ำชื่อร้านมีติ๊กเกอร์นะเขาเหมาไม่ให้จักคันนี่ วันนี้ได้หกคันอ่าเดี๋ยวมามาเรื่อยๆวะ เนาะเดี๋ยวมาติดติ๊กเกอร์ให้ถ้าติดเข้าไปก็ดูสวยขึ้นนะเห็นไหมครับมันก็ไม่เดิมไหม ใส่สเกิร์ตเรียบร้อยคันนี้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็ยกขึ้นยกคันนี้ก็เตรียมเช็คใส่แม็กแม็กใหม่ยางใหม่มามาวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วเลย นี่ พวกนี้ก็ใส่เสร็จแล้วเห็นไหมแต่ง ทั้งรีโวทั้งดีแม็กเยอะ สนใจก็ดาวเจ็ดบาทพวกนี้สี่แสนกว่าบาทครับ อ่ะเห็นไหมครับนี่แต่งเรียบร้อยหมดเลยนะสกงสเกิร์ตหลายคันเลยสวยไหมสติ๊กเกอร์อย่างนี้สวยไหม อ่าเห็นไหมรีโวนี้ก็ยังยังยังไม่ได้แต่งติ๊กเกอร์คันนี้ยังไม่ได้แต่งคันนี้มีสีขาวสีเทารีโวสีขาวนี่สีขาวดีแม็กนี่ก็สวยนะแม็กลายนี้แล้วแต่ชอบลายไหนมาเลือกเอาแม็กมาเลือกเอาเลยถ้าไม่ชอบติ๊กเกอร์เอาแกะออกได้เดี๋ยวผมแกะออกให้แต่ถ้าชอบแต่ผมจะแต่งไว้รอให้แล้วกันอ่ะสนใจทักเข้ามาได้ที่เต็นท์มังกรดาวเจ็ดบาทผ่อนมันเจ็ดพันกว่าบาทนะนะสวัสดีครับ